สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคนะฮะประจำเช้าวันที่ 1 ตุลาคม 2556 นะครับ สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวันนี้นะฮะ ทิศทางจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรากลับไปดูกราฟทางเทคนิคนะครับ ในภาพรวมทางเทคนิคนะฮะหลังจากเมื่อวานนี้ก็มีแรงเทขายลงมานะครับโดยทำ จุด ต่ำสุดนะฮะก็คือโลอยู่ที่ 1,322 เหรียญนะครับ ก่อนจะมีแรง ไล่ซื้อกลับขึ้นไปนะครับหลังจาก ที่ มีสัญญาณที่เป็น divergence นะครับทำให้มีแรงไล่ซื้อขึ้นไปนะฮะดังนั้นนะฮะในวันนี้มุมมองในวันนี้นะฮะ ระยะสั้นนะฮะระยะกลางนะครับ ราคาได้อยู่ในฝั่งที่เป็น bearish อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในมุมมองวันนี้นะฮะบริเวณแนวต้านนะครับไม่ว่าจะเป็น 1,330 เหรียญจนถึง 1,340 เหรียญนะครับก็เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นในมุมมองวันนี้นะครับ ทิศทาง อาจจะเป็นลักษณะเพียงเด้ง rebound เท่านั้นนะฮะ แล้วก็อาจจะมีแรงเทขายลงมานะครับเพราะนั้นราคาในระยะนี้ยังคง ทำกรอบสามเหลี่ยม นะฮะเป็นลักษณะของการทำกรอบสามเหลี่ยมใหม่ นะเพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการ เบรกเอานะฮะออกไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับเพราะนั้นเนี่ย ให้ระมัดระวังในเรื่องของการ เข้าซื้อเข้าขายนะครับ ก็นะหากราคา ปรับตัวลดลงนะครับ ก็อาจจะเกิดสัญญาณที่เป็น bullish divergence นะครับ เพราะฉะนั้นหากราคาปรับตัวลดลงนะฮะ ก็ อาจจะเสี่ยงเข้าซื้อเพียงบางส่วนนะฮะโดยจุดที่เข้าซื้อน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,310 เหรียญเป็นสำคัญนะครับ ในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านของวันนะครับ แนวรับแนวต้านประจำนี้นะฮะแนวต้านแรก 1,332 เหรียญนะครับแล้วก็แนวต้านถัดไป 1,339 เหรียญแล้วก็แนวต้านที่ 3 1,345 เหรียญนะครับส่วนแนวรับแรกก็จะเป็น 1,320 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,312 เหรียญแล้วก็แนวรับสุดท้าย 1,300 นะฮะเพราะนั้นวันนี้นะฮะหากราคาปรับตัวลดลงนะครับอาจจะพิจารณาที่บริเวณแนวรับนะครับ ส่วน ถ้าหากจะ เสี่ยงเปิด position ที่เป็นฝั่ง short ก็อาจจะถ้าเราเปลี่ยน อาจจะ เข้า short ที่บริเวณแนวต้านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ